หลังจากที่เราบันทึกรายการเงินเพิ่มเงินหักของพนักงานในงวดการจ่ายเงินเดือนเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นจะเป็นขั้นตอนสร้างรายการเงินเดือนและสั่งคำนวณภาษีค่ะ นี่คือหน้าจอในการสร้างรายการเงินเดือนอัตโนมัตินะคะ ส่วนที่เราต้องใส่คือเดือนปีที่เราจะสั่งสร้างโปรแกรมเงินเดือนค่ะ ถ้าเราใส่เดือนปีแล้วโปรแกรมจะใส่วันที่เริ่มต้น และสิ้นสุดให้อัตโนมัติค่ะ หลังจากสร้างรายการเงินเดือนขั้นตอนถัดไปก็คือ สั่งคำนวณภาษีหักหน้าที่จ่ายของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ สิ่งที่เราต้องใส่คือ เดือนปีค่ะ และก็เลือกอัตราภาษีด้วยนะคะ จะเลือกเป็นแบบใหม่ค่ะ เราจะกลับไปที่โปรแกรมกันค่ะ การสร้างรายการเงินเดือน เราจะคลิกที่ไอคอน สร้างรายการเงินเดือนค่ะ จากนั้นก็ใส่เดือนปีค่ะ เดือนสองทับสองห้าห้าแปด จากนั้นกดปุ่มโอเคได้เลยค่ะ โปรแกรมจะแจ้งว่าสร้างรายการเงินเดือนอัตโนมัติเสร็จแล้ว สาม รายการ คลิกปุ่มโอเคได้เลยค่ะ จากนั้นกด Cancel ค่ะ เพราะเราคำนวณเสร็จแล้ว เราจะกลับมาที่เมนูหลักค่ะ ตอนนี้การสร้างรายการเงินเดือนเสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ ขั้นตอนที่ ขั้นตอนที่สองค่ะ การสั่งคำนวณภาษีค่ะ เราคลิกที่ไอคอนคำนวณภาษีค่ะ แล้วก็ใส่เดือนให้ถูกต้องนะคะ ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด ค่ะสำหรับอัตราภาษีที่เราใช้ เราเลือกใช้แบบใหม่นะคะ จากนั้นคลิกปุ่มโอเคค่ะ โปรแกรมก็จะแจ้งว่าคำนวณภาษีเสร็จแล้ว คลิกปุ่มโอเคอีกครั้งหนึ่งค่ะ กลับมาที่หน้าจอให้ใส่ช่วงเดือนนะคะ กดปุ่ม Cancel ค่ะ เพื่อกลับไปเมนูหลัก โปรแกรมสร้างรายการเงินเดือนและคำนวณภาษี รวมทั้งรายการเงินเพิ่มเงินหักรวมไว้ที่เดียวกันค่ะ นั่นก็คือที่ระบบเงินเดือนตรงนี้ค่ะ ให้คลิกแตกหัวข้อย่อยนะคะ เราจะเข้าไปที่หัวข้อบันทึกข้อมูลค่ะ เมนูที่จะเข้าไปดูคือเมนูชื่อว่าบันทึกรายการเงินเดือน โอ ที การลาค่ะ เราดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะคะ เข้าไปแล้วใส่เดือนและปีของงวดเดือนที่เราต้องการดูค่ะ คือ ศูนย์สองทับสองห้าห้าแปด ค่ะ จากนั้นคลิกปุ่มโอเคที่ด้านล่างค่ะ จะเห็นว่ามีรายการเงินเดือนของพนักงาน สาม คนนะคะ เราจะเข้าไปดูของพนักงานนางสาวสุขใจค่ะ กดปุ่ม เอฟ สอง เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดนะคะ นางสาวสุขใจเก่งมาก มีเงินเดือน ห้าหมื่น บาท เงินเพิ่ม แล้วก็เงินหักไม่มีนะคะ ถูกหักภาษีนะที่จ่ายไว้ สองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้าจุดยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ถูกหักประกันสังคม เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เงินได้สุทธิ สี่หมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบจุดเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ เราไม่ได้แก้ไขอะไรนะคะ กดปุ่ม Escape ออกค่ะ ไปดูรายการของนายดีจริงนะคะ นายดีจริงมีรายการเบี้ยขยันนะคะ หรือเงินเพิ่มนะคะ หนึ่งหมื่น บาท และมีเงินหัก ห้าร้อย บาท และภาษีหักหน้าที่จ่าย สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ยอดเงินประกันสังคม เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท จะเห็นว่ารายการเงินเพิ่มและเงินหัก ซึ่งเราได้คีย์ไว้แล้วที่เมนูเงินเงินเพิ่มและเงินหักนะคะ จะถูกนำมารวมไว้ในรายการของนายดีจริงโดยอัตโนมัติค่ะ ดูเสร็จแล้วกดปุ่ม Escape ออกค่ะ รายการของพนักงานคนที่สามนะคะ คือนางสาวงามจริงดีพร้อมมีรายการเงินเพิ่ม เบี้ยขยัน หนึ่งพัน บาท เงินหักไม่มีนะคะ ภาษีหักหน้าที่จ่าย สามร้อยสี่สิบเอ็ดบาทจุดเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ยอดเงินประกันสังคมถูกหักไว้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เราดูเสร็จแล้วกดปุ่ม Escape เพื่อออกค่ะ กด Escape อีกครั้งหนึ่งค่ะ กลับมาที่เมนูนะคะ ตอนนี้การสร้างรายการเงินเดือนและการคำนวณภาษีเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ